ก่อนที่เราจะเล่านิทานนะคะ ก็จะมาพูดถึงประวัติของเจฟฟรีย์ค่ะ เพื่อให้เข้าใจแคนเทอร์เบอรีมากขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจผู้แต่ง ก็คือเจฟฟรีย์ ชอเซอร์ค่ะ เกิดที่ลอนดอนในปี 1340 แต่วันเกิดที่แน่นอนของเขาไม่เป็นที่รู้จักในฐานะวัยรุ่น ชอเซอร์ทำงานเป็นข้าราชการสำนัก และต่อมาเขาเดินทางไปทั่วยุโรปในฐานะทูตของกษัตริย์ ตำแหน่งเหล่านี้ทำให้เขามีโอกาสได้พบปะผู้คนจากชนชั้นทางสังคมและหลายประเทศ ชอเซอร์สามารถพูดได้หลายภาษา รวมถึงภาษาฝรั่งเศสและอิตาลี นิทานแคนเทอร์เบอรีนั้นสะท้อนให้เห็นถึงภูมิหลังที่มีสีสันของชอเซอร์ค่ะ นิทานส่วนใหญ่นั้นอิงจากเรื่องราวที่มีอยู่ ชอเซอร์เป็นหนึ่งคนแรกนักเขียนงานวรรณกรรมที่ซับซ้อนในภาษาอังกฤษ เขาวางแผนอย่างว่ารุ่นอื่น ๆ จะติดตามชอเซอร์ได้ก่อตั้งใช้เพนทามิเตอร์ บรรทัดกลอนซึ่งประกอบด้วย 52 หน่วยพยางค์ หลังจากการตีพิมพ์ The Canterbury Tales เพนทามิเตอร์กลายเป็นหุ่นในการแลกเปลี่ยนกลอนภาษาอังกฤษในอีก 500 ปีข้างหน้า ใช้ในบทกวีของบรรยายมหากาพย์กวีนิพนธ์ และแม้แต่การเน้นย้ำผลงานของวิลเลียม เชกสเปียร์ ชอเซอร์ก็สามารถแสดงตัวละครที่แตกต่างกันออกไปด้วยเสียงและรูปแบบของตนเอง ทำให้ผู้อ่านได้มองเห็นภาพรวมในสังคม ในชั้นเรียนและอาชีพ ไม่มีต้นฉบับของชอเซอร์ที่รอดชีวิตจากการในยุคกลางได้ขาดการรวบรวมต่างผลงานต้นฉบับที่มีภาพประกอบสวยงาม เหล่านี้ได้รับความนิยมก่อให้ต้นฉบับพิมพ์ครั้งแรกจะตีพิมพ์ในปี 1478 โดยคราวนี้นักวิชาการเห็นพ้องต้องกันถึงความเฉลียวฉลาดของชอเซอร์ในการทอผ้าที่มีตัวละครและประเภทต่างๆ มากมายนั่นเองค่ะ Canterbury Tales นั้นยังคงถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษของวรรณกรรม และความนิยมเป็นผลงานที่มีความบันเทิงและสอนไม่ให้จางหายไปค่ะ ขอบคุณค่ะ